อุณหภูมิของ Separator ซึ่งจะมี check valve เป็นตัวบล็อกแรงดันเอาไว้ จะอยู่ไม่ต่ำกว่า 10 psi มีโอกาสที่จะทำให้เกิด back pressure กลับมาที่สกรู
สวัสดีค่ะกิ่งนะคะ พบกับรายการช่างพูด วันนี้นะคะกิ่งจะพาไปฟัง 10 ปัญหาที่อาจจะเกิดได้บ่อยๆ ในระบบ Air Compressor ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมแจ๊บครับ มหันนพอ่อนหวาน เป็น Application Engineer ของพรีเมียมครับ มีอยู่ 3 สาเหตุด้วยกันนะครับ สาเหตุที่ 1 อุณหภูมิของ Separator ภายในแท้งนะครับ มีอุณหภูมิต่ำจนเกินไป ทำให้ความชื้น condense กลายเป็นน้ำปะปนมากับระบบครับ สาเหตุที่ 2 ครับ การจัดวางระบบท่ออาจจะทำการจัดวางไว้ไม่ถูกต้อง ทำให้น้ำไหลย้อนกลับมากับน้ำมันครับสาเหตุที่ 3 ครับ กรณีที่เครื่องเป็นแบบ water cooling ครับ water cooling อาจจะเกิดการรั่วซึมทำให้น้ำไหลปะปนมากับน้ำมันครับ อาจจะเกิดได้จาก 3 กรณีด้วยกันนะครับ กรณีที่ 1 check valve ครับ ในตอนที่เครื่องหยุดทำงาน จะมีแรงดันส่งกลับมาที่เครื่องอัดอากาศของเรานะครับ ซึ่งจะมี check valve เป็นตัวบล็อกแรงดันเอาไว้ ในกรณีที่ check valve รั่วอาจทำให้แรงดันส่งกลับมา และย้อนพาน้ำมันกลับไปที่กรองอากาศครับ กรณีที่ 2 ครับ blow down valve เช่นเดียวกัน ในเมื่อเครื่องหยุดทำงานจะมีแรงดันส่งกลับมา blow down valve จะเป็นตัวระบายแรงดันภายในระบบ ในกรณีที่ blow down valve ทำงานไม่ทันทำให้แรงดันพาน้ำมันปะปนกลับสู่กรองอากาศครับและกรณีที่ 3 Oil Stop Level Oil Stop Level มีหน้าที่ป้องกันไม่ให้น้ำมันไหลกลับกรองอากาศ ซึ่งถ้าตัวนี้มีปัญหาน้ำมันก็จะไหลกลับไปสู่กรองอากาศครับ โดยปกติแล้วโหลดกับ unload การตั้งค่าเครื่องอัดอากาศของเราจะอยู่ไม่ต่ำกว่า 10 psi และถ้าหากตั้งไว้ต่ำกว่านั้น เครื่องจะมีการสตาร์ทและ stop บ่อยมากขึ้นซึ่งส่งผลให้อุปกรณ์ภายในเครื่องเกิดการสึกหรอ
No.
เนื่องจากการสตาร์ทและ stop บ่อยๆ เช่นเดียวกับการเหยียบคันเร่งของรถยนต์ครับ การเร่งและเบรก เร่งและเบรกจะทำให้เครื่องยนต์เสียหายเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราควรตั้งค่าให้อยู่ในจุดที่เครื่องทำงานได้ smooth ที่สุดครับ เพื่อป้องกันการเสียหายที่เกิดขึ้นในระยะยาว ถ้า check valve เสียหายครับมีโอกาสที่จะทำให้เกิด back pressure กลับมาที่สกรูเนื่องจากเมื่อเครื่องจักรของเราเข้าสู่สภาวะ unload นะครับ pressure ที่สูงกว่าไหลกลับย้อนเข้ามาที่เครื่องอัดอากาศของเราทำให้เกิด back pressure ได้ครับ Mechanical และ Timer มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันครับ Mechanical หรือลูกลอย มีข้อดีคือสามารถทำงานได้ดี ระบายน้ำได้โดยไม่มีการสูญเสีย หากไม่มีปัญหาอุดตัน
Okay.
ส่วนข้อเสียคือหากมีปัญหาการอุดตันจะไม่สามารถระบายน้ำได้
No.
ส่วนของ Timer Drain ข้อดีคือสามารถทำงานได้โดยไม่สนใจว่าจะมีน้ำอยู่ในระบบหรือเปล่า สามารถทำงานได้ดี ส่วนข้อเสีย Timer Drain จะทำงานตลอดเวลาตามเวลาที่เราตั้งเอาไว้ทำให้เกิดการสูญเสียลมของระบบได้ เพราะฉะนั้นการเลือกใช้ว่าจะเป็น Mechanical Drain หรือ Timer Drain ควรเลือกให้เหมาะสมกับระบบที่เราติดตั้งไว้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 10 ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้บ่อยในระบบ Air Compressor หากลูกค้าท่านไหนพบปัญหาเหล่านี้อยู่ ให้พรีเมียมของเราช่วยได้นะคะ เดี๋ยวกิ่งจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามพรีเมียมเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ